ในปกติของเราเรา ถ้าผู้ใดปล่อยโคมลอยขึ้นโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก็ดี นั้นตกลงมาถูกบ้านเรือน หรือเข้าของสิ่งใดผู้ที่ปล่อย นี้ข่าวโคมลอยน่าสนใจ ชายพวกเราบินเนี่ยเราทำงานด้านการบินภายใต้พรบเดินอากาศ
ก็ ทางผมเป็นตัวแทนจากบางกอกแอร์เวย์ก็เราเป็น สายการบินที่ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์วันนั้นครับในวันที่หนึ่ง
เราก็คงต้องมาจากที่ฟังทุกทุกภาคส่วนเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การโซนนิ่งนะโซนนิ่งประการแรกคือโซนนิ่งพื้นที่ว่าเราจะให้ปล่อยได้ที่ไหนที่ไหนจะให้ปล่อยได้บ้างไม่ได้บ้างโซนนิ่งเวลาเวลาที่ควรจะปล่อยเวลาไหนอย่างไร แล้วก็ โซนนิ่งการผลิตมาตรฐานมาตรฐานของโคมนะครับเราคงต้องมาดูตั้งแต่แรกของการเรื่องออกประกาศหรือข้อกฎหมายที่จะมาควบคุมตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปประสานกับทางท่านอัยการแล้วก็ทางจังหวัดว่า เราจะสามารถออกเป็นประกาศจังหวัดได้ไหมนะครับประกาศจังหวัดในการที่จะควบคุมว่าเอาละ <coughs> ขนาดของโคมวัสดุควรจะเป็นอะไรก็คงเอามาตรฐานของทางอุตสาหกรรมมาร่วมกับทางของ สวทชนะครับมาดูว่า วัสดุควรจะเป็นอะไรที่มันจะปล่อยแล้วมันอันตรายน้อยที่สุดขึ้นไปไม่สูงเกินไปเพราะเราก็เพิ่งทราบด้วยความตกใจแต่แรกผมก็คิดว่าแค่มีคนพูดลอยๆว่ามันขึ้นไปจนถึงหมื่นฟุตนะ ตอนนี้นักบินพูดเองอันนี้ก็เชื่อถือได้เพราะว่าเขาบินขึ้นไปเจอเอง นะครับเพราะนั้นก็แสดงว่ามันมีการผลิตการกระทำที่มันเกินเลยนะตรงนี้เราจะมาประกาศจังหวัดกำหนดขนาดกำหนดประเภทกำหนดว่าจะต้องมีการระบุถ้าใครจะปล่อย ต้องมีตาสัญลักษณ์มีชื่อผู้ปล่อยขึ้นไป นะให้มันรู้ว่าไอ้คุณจะปล่อยเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยคุณรับผิดชอบนะ เพราะว่าคุณเล็งเห็นผลว่าคุณปล่อยขึ้นไปในอากาศแล้วมันไปเกิดผลขึ้นเนี่ยไฟมงไฟไหม้หรืออะไรขึ้นมานะคุณต้องรับผิดชอบนะ รวมทั้งอาจจะต้องกำหนดวันเวลาและสถานที่การประกาศว่าต่อไปนี้นะการปล่อยโคมในที่สาธารณะทั่วไปเนี่ยนะจะปล่อยได้เฉพาะเดือนยี่เป็งวันเทศกาลยี่เป็งกับวันส่งท้ายปีเก่าให้อีกหนึ่งวัน